สถาบันการศึกษาคุณภาพ สร้างสรรค์จากคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ มุ่งส่งเสริมการบริบาลในยุคใหม่ ให้ก้าวไกลมาตรฐานสู่สากล เขียวภูทองงามเด่นเป็นสง่า งามเจิดจ้าส่องสว่างกลางมวลชน เขียวสงบร่มเย็นอุทิศตน มันฝึกฝนดังประทีปสว่างไกล อุดมการณ์คอยประคองและยึดมั่น ดวงตามันดูแลคือความหมาย คุณภาพสำคัญดังดวงใจ รำลึกไว้ปณิธานด้วยชีวิต น้อมนำคุณธรรมประจำจิต รู้ถูกผิดสำนึกในหน้าที่ รับผิดชอบสร้างสรรค์คุณความดี เพื่อศักดิ์ศรีเราthe care บริบาล